นักนักกับเพื่อนบ้านกันนี่นะเจ้าทะเลาะกันเรื่องอาณาเขตเนาะ ทั้งทางที่บางครั้งมันก็ง่ายง่ายตกลงกันได้ก็จบแต่ถ้าตกลงกันก็บ่ได้ก็ต้องไปเอาที่ดินมารังวัดเนาะ ก็ มีหลายเคสที่ดอกคำใต้รังวัดเสร็จแล้วก็ยังบ่ยอมจบ บ่ยอมเนี่ยตามรังวัดเนาะก็เถียงกันอยู่หั่นน่ะมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีบุกรุกกันเนาะ แถมคดีหนึ่งที่มามอยก็คือคดีครอบครัว ครอบครัวประเภทว่า ห้องการเลี้ยงดูกับลูกกับกับป่อของลูกเนี่ยเจ้าอันนี้ก็นักนักเนาะส่วนใหญ่บ้านเฮานี่ ถ้าหล่อออนได้กันอายุน้อยๆส่วนใหญ่เปิ้นก็บ่จดทะเบียนกันเนาะ พอบ่จดทะเบียนปุ๊บส่วนใหญ่ลูกอยู่กับไผเจ้าที่ดอกคำใต้
กับแม่มากกว่ากัน
เจ้าส่วนใหญ่อยู่กับแม่เจ้า แล้วพออยู่กับแม่ก็มีปัญหาว่าจี้ว่าบ่บ่มีหลักฐานว่าใครเป็นป้อเนาะ เวลาไปฟ้องไปร้องเปิ้นน่ะก็จะต้องหาหลักฐานมาเนาะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ อหยังกออีเนาะแต่ถ้าเปิ้นฮับเปิ้นบ่เถียงว่าเปิ้นเป็นป้อเนี่ย ก็ต้องมาอู้กันว่าเปิ้นจะช่วยเลี้ยงดูกอหยังกออีไหนเจ้า เนี่ยเปิ้นห้องทะเลาะกันแล้วมีเรื่องหยังทะเลาะกันแหม อ๋อว่าจ้างแหม สัญญาว่าจ้าง จ้างไปแล้วก็ เนี่ยบ่เสร็จ อย่างบ้านนี่ก็นักเจ้า อันขนาดเจ้าหน้าที่อัยการเองเขาก็ช่วยมาแล้ว <laughs> ไปจ้างช่างรับเหมาช่างก็เบิกตังค์ไปติ๊กๆอ่ะบ้านก็บ่เสร็จ อ้าวเราจะเนี่ยจะได้นะก็ต้องห้องตังกันคืน อันเนี้ยก็มาปรึกษาเนาะว่าใครมีสิทธิ์ดีกว่าใครกฎหมายว่าใดเนาะอ่าแล้วเดี๋ยวจะไปขั้นต่อไปว่านอกจากปรึกษาแล้วเนี่ย เขาจะเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาจากคำปรึกษาตอนนี้แหมเจ้า
ครับ แหมภารกิจหนึ่งนะครับที่ มีความสำคัญเหมือนกันก็คือการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทนะครับ เหมือนที่ท่านหัวหน้านะครับเกริ่นไปก็คือหลังจากที่เราให้คำปรึกษาเสร็จละแล้วเรา วิเคราะห์แล้วครับว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะตกลงกันได้เนาะบ่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลให้เสียเวลา ภารกิจหนึ่งของสำนักงานเรานะครับก็คือเราจะสามารถเชิญนะครับคู่กรณีที่มีข้อพิพาทกันนะครับ มาอู้กันนะครับมาเปิ้นฮ้องว่าไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทเนาะก็คือเจิญมาอู้กันที่สำนักงานนะครับโดยจะมีท่านอัยการนะครับเป็นผู้ประนอมข้อพิพาทให้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนี้เดี๋ยวให้ท่านหัวหน้าลองขยายความดูครับหรือท่านท่านโก้ลองขยายความดูกันนะครับว่า ขั้นตอนแล้วก็ ผลของการ ประนอมข้อพิพาทนี่จะเป็นจะไดพ้องครับ
อัน เรื่องประนอมข้อพิพาทเนี่ย เจ้าเจ้าจะโอนอันหนึ่งเฮายอมรับตามเต็มว่า อัยการเฮาเนี่ยยังบอกคุ้มครองได้เต็มที่ เพราะว่าตอนนี้มันมีพรบไกล่เกลี่ยสองห้าหกสองซึ่งตัวท่านเองอ่ะอาจจะมีอำนาจในการไกล่เกลี่ยหนักกว่าของอัยการแหมซ้ำตอนนี้กระทรวงยุติธรรมเปิ่นจะเนี่ยตามพรบไกล่เกลี่ยสองห้าหกสองเนี่ยในการตั้งเปิ่นห้องยุติธรรมแต่ละตีเนาะเพื่อมีคนไกล่เกลี่ยได้แล้วคนไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะให้ไปอบรมกับเปิ่นก่อนแล้วก็มาเนี่ยหน้าที่เหมือนอัยการเนี่ยเจ้าซึ่งการไกล่เกลี่ยทหารน่ะถ้าทำเป็นประนีประนอมมาเนี่ยของยุติธรรมเนี่ยสามารถเอาไปบังคับคดีได้เลยแต่ของอัยการเนี่ยยังบังคับคดีบ่ได้ถ้าสมมติว่ามาไกล่เกลี่ยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้คำสัญญาประนีประนอมมาเนาะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ยะเนี่ยของเฮายังต้องไปฟ้องศาลอยู่ซึ่งตอนนี้เจ้าก็ได้ปรึกษากับอัยการผู้ใหญ่หลายท่านเปิ้นก็ว่าว่าตอนนี้เปิ้นกำลังร่างอยู่ที่ว่าคือการประนีประนอมของอัยการเนี่ยมีผลเลยนะเจ้าแต่มันยังมีแหมอันหนึ่งเป็นคดีอาญาซึ่งเฮามีระเบียบอยู่คดีอาญาที่เขาไกล่เกลี่ยได้เนี่ยมันจะเป็นตามระเบียบเลยที่จะต้องเข้าไกล่เกลี่ยกูอันที่เขาต้องจัดก็คือคดียอมความได้เนาะเดี๋ยวให้ท่านโกอธิบายว่ายอมความได้คือหยังพองเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของการไกล่เกลี่ยคดีอาญาที่เป็นความผิดอันยอมความได้เนี่ยนะครับอ่ามันก็จะคดีที่ยอมความได้เนี่ยในกฎหมายเขาจะเขียนไว้เลยว่าอันนี้ยอมความได้อันนี้ยอมความไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับว่าเช่นความผิดฐานยักยอกทรัพย์เนี่ยนะครับยักยอกทรัพย์เนี่ยมันยอมความได้ไอ้แล้วยักยอกทรัพย์กับลักทรัพย์มันจะแตกต่างกันยังไงที่จะทำให้มันเป็นยอมความได้หรือยอมความไม่ได้เพราะว่าความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยมันยอมความไม่ได้นะ